สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมโชติพระบ้านๆวันนี้ผมมีพระ ปิดตานะครับ พระปิดตา ในยุคของหลวงปู่โตนะครับในยุคของหลวงปู่โต ถ้าหลายๆท่านได้ติดตามค้นหาประวัติก็จะทราบนะครับว่า พระปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวันนะครับ พระปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวัน ก็จะเป็นพระที่ อยู่ในยุครุ่นของหลวงปู่โต อีกวัดหนึ่งนะครับ อายุก็จะประมาณ ร้อยกว่าปีนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะเคยได้ รับรู้ได้ยินได้ฟังมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องประวัติท่านมาแล้วนะครับผมจะไม่กล่าว ในเรื่องประวัติ ให้มากมายนะครับ เอาเป็นว่าเป็นพระที่อยู่ในยุคของหลวงปู่โตอีก อีกหนึ่งองค์นะครับ <coughs> ขออภัยครับ <coughs> พระองค์นี้พระองค์นี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวันนะครับ <coughs> จะเป็นพระปิดตาเนื้อ ผงนะครับเนื้อผง เนื้อผงลงรักนะครับอันนี้ลงรักไม่ใช่ไม่ใช่คุกลักนะครับจะมีทั้ง ลงรักและคุกลักนะครับของหลวงปู่แก้วนี่นะครับ เหมือนกับที่เราเคยได้รับ รู้มานะครับหลวงปู่โตท่านเคยบอกว่า ถ้าต้องการพระเมตตามหาเสน่ห์ นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง เมตตามหาเสน่ห์นี้ท่านให้ไปหา หลวงปู่แก้ววัดเครือวันนะครับ จังหวัดชลบุรี นะครับ ก็จะเป็นพระปิดตาที่ ได้รับความ นิยมและ เสาะหาพระแท้กัน ค่อนข้างจะ ยาวนานแล้วนะครับ วันนี้ผมเปลี่ยนบรรยากาศมา เอาพระปิดตาหลวงปู่แก้วมาให้ท่านผู้ชม ได้รับชมกันอีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวันนะครับ เป็นพิมพ์หลังแบบนะครับพิมพ์หลังแบบ จะมีลักนะครับมีลักอยู่ ด้านบนขององค์พระนะครับท่านผู้ชม ท่านใดที่เคย ศึกษากันมาแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่อง พุทธคุณหรืออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรของหลวงปู่แก้วนะครับก็ตามนั้นนะครับ องค์นี้วันณะท่านจะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลหรือที่เขาเรียกกันว่าผิวกะลานะครับผิวสีกะลานะครับท่านผู้ชม นี่ครับองค์นี้จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ผิวสีน้ำตาลหรือผิวกะลานี่นะครับ ซึ่งเป็นพระที่ พบเจอได้ ไม่ง่ายนะครับ ไม่ง่ายพูดถึงของแท้ที่ทันหลวงปู่นะครับ ของแท้ที่ทันหลวงปู่นะครับแต่ของทั่วๆไปท่านก็จะ เสาะหากันได้อยู่แล้วนะครับ เนื้อหาก็จะเป็นลักษณะของ ผงพุทธคุณนะครับผงพุทธคุณว่านร้อยแปดนะครับ อยู่ในองค์พระที่นำมาสร้างนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์ จะมีพิมพ์ หลังเรียบพิมพ์หลังแบบนะครับ ให้เราได้ ให้เราได้ ค้นคว้าศึกษากันนะครับ ท่านก็ลองชมดูนะครับว่า พระองค์นี้แท้ทันถึงหรือไม่นะครับท่านผู้ชม เนื้อหาพระองค์นี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะมี ลักปกคลุมเอาไว้นะครับในบางส่วนที่ยังมีอยู่นะครับ ส่วนที่หลุดล่อนไปแล้วก็ เราก็จะเห็นเนื้อพระด้านในนะครับ ซึ่งพระนาคในนี้ออกจะเป็นสี ผมไม่แน่ใจว่าอย่างนี้เขาเรียกสีอะไรท่านผู้ชมก็ลองดูนะครับ ลักก็จะเป็นลัก ที่มีอายุนะครับลักอย่างนี้นะครับ ลักค่อนข้างเกรด ก็เกรดดีนะครับ เนื้อหาจะเป็นลักษณะนี้นะครับสำหรับ พระปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวัน แม่พิมพ์หลังแบบนะครับ นำมาให้ท่านผู้ชม รับชมนะครับ เช่าบูชากันนะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาชมพระ ที่สร้างในยุคของ สมัยของหลวงปู่โตยังมีชีวิตอยู่นะครับอันนี้เป็นพระของ หลวงปู่แก้ววัดเครือวันนะครับ ซึ่งก็จะมี พุทธคุณเด่นในเรื่อง เมตตามหาเสน่ห์นะครับ โชคลาภนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยอันนี้ก็ แล้วแต่ท่านที่เคยได้ยินได้ฟังมานะครับ แต่เด่นๆเขาจะเรียกเป็นโชค โชคลาภนะครับเมตตามหาเสน่ห์ อันนี้เป็นพระที่ เน้นพุทธคุณในด้านนี้อยู่แล้วนะครับ เราค่อยๆชมกันนะครับ ที่เซียน เขาบอกว่าเนื้อพระจะต้องเป็นออกเป็นเนื้อกะลานะครับ เนื้อกะลาก็ มันก็มีหลายแบบนะ ก็ลองใช้ วิจารณญาณรับชม กันนะครับ พระปิดตานะครับ หลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์นะครับท่านผู้ชม เป็นพระปิดตาที่ ค่อนข้างจะ มี ผู้คนนะครับ เสาะหาแสวงหากันนะครับ โดดเด่นพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์นะครับ โชคลาภนะครับ ก็ลองรับชมกันนะครับ นำมาให้ท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับ ได้พิจารณานะครับ เช่าหาบูชากันนะครับพระหลวงปู่แก้ว หาไม่ง่ายนะครับของแท้ ของแท้ของทันนะครับ ครับสนใจสอบถามได้นะครับ ปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์ ผิวนี่เนื้อเป็นเนื้อกะลาเลยครับผู้ชม อย่างที่หลายๆท่านเขาบอกไว้ครับ เนื้อต้องเป็นเนื้อออกเป็นเนื้อกะลานะครับ กะลามะพร้าวนะครับ อันนี้ ก็ รับชม แล้วก็ ตัดสินใจกัน ตามประสบการณ์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สนใจสอบถามได้ที่เบอร์ด้านบนนะครับท่านผู้ชม มาพบกันใหม่สวัสดีครับ